สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนแล้ว นักเขียนซีไรต์ฟาดกลับแรง เปิดสาเหตุคนรุ่นใหม่โกรธและเกลียดกลุ่มกปปส.โดยคุณวีรพรนิติประภานักเขียนรางวัลซีไรต์และผู้ก่อตั้งกลุ่มแคร์ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กถึงกลุ่มกปปส.โดยได้ระบุว่าสิ่งที่เพื่อนๆกปปส.อาจไม่รู้เด็กๆรุ่นใหม่โกรธและเกลียดพวกคุณมากนะ หลายคนจดจำพ่อแม่ที่อบอุ่นน่ารักเข้าอกเข้าใจ ซึ่งกลายสภาพเป็นคนเกรี้ยวกราด หยาบคายเสียสติในช่วงเวลาการเคลื่อนไหวนั้นได้ และเขาก็ไม่ให้อภัย ช่องทีวีหลายๆช่องที่ปลุกปั่นพ่อแม่เขาด้วย ความเกลียดชังมหาศาลหนนั้นกัดกร่อนทำลายจนพ่อแม่เขาไม่เคยกลับไปเป็นคนเดิมได้อีก มิหนำ การล้มรัฐบาลเลือกตั้งเชียร์รัฐประหารยังทำให้บุพการีเหล่านั้นเลี้ยงดูพวกเขามาอย่างใช้อำนาจเผด็จการและทำลายวัยเด็กของพวกเขาไป แฮชแท็ก ไม่รู้จะบอกพวกพ่อแม่ยังไง เวลามาปรึกษาว่าทำไมลูกไม่รัก โดยนอกจากนี้ยังมีบทความที่น่าสนใจเกี่ยวกับ ประเด็นเรื่องกปปส.คุกไร้ค่า เสียสละอุดมการณ์ต่อสู้เพื่อชาติบ้านเมือง ทำเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ สารพัดจะฟูมฟาย บางรายก็ยกเป็นตำนาน หลังศาลตัดสินจำคุก ยี่สิบเจ็ด แกนนำกปปส.โดย แปด ราย โดนขังจริงระหว่างยื่นประกันต่อศาลอุทธรณ์ เสียสละเพื่อปฏิรูปก่อนเลือกตั้งคงใช่มั้ง แต่เลือกตั้งแล้วเป็นอย่างไร กลุ่มก๊วนการเมืองที่เคยอยู่กับ คุณทักษิณแล้วย้ายมาห้อยหลวงพ่อป้อม แอบจุดพลุฉลองหลังเก้าอี้รัฐมนตรีกปปส.ว่างสองตำแหน่ง ไม่กี่วันก่อนทยาทิพย์สุวรรณยังดิ้นรนจะสมัครผู้ว่ากทม สังกัดพรรคพลังประชารัฐ แต่ดอกแรกสามีโดนสั่งสอน ได้คะแนนไว้วางใจน้อยที่สุด ดอกที่สองโดนตัดสิทธิ์ทั้งผัวทั้งเมีย เหลือแค่ประกันผัวแล้วกลับไปนอนท่อง โตไปไม่โกง ในทัศนะประชาธิปไตย ไม่ควรมีใครติดคุกเพราะไล่รัฐบาล แต่กปปส.ยังรับโทษน้อยไปด้วยซ้ำ เพราะกปปส.ไล่รัฐบาลจนยุบสภาแล้วกลับขัดขวางกระบวนการประชาธิปไตย ปิดเมือง ขัดขวางเลือกตั้ง บุกสถานที่ราชการ มุ่งทำให้รัฐล้มเหลว แล้วตั้งตนเป็นรัฐาธิปัตย์ แม้รู้กันว่ามันไม่จริง แค่สร้างสถานการณ์ให้ประยุทธ์ รัฐประหาร แต่ก็ต้องเรียกร้องอัยการ ให้ยื่นอุทธรณ์ฎีกาเอาผิด ฐานกบฏ ที่ศาลชั้นต้นเห็นว่าไม่ผิด ย้ำว่าในฐานะเพื่อนมนุษย์ไม่ได้ดีใจที่กปปส.ติดคุกแต่ถ้าจะพิทักษ์ประชาธิปไตยโทษแค่นี้ยังไม่สะสมไปด้วยซ้ำ ยิ่งกว่านั้นยังเป็นอย่างที่อาจารย์สมชายปรีชาศิลปกุล เตือนไว้คดียังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพกปปส.คดีเสื้อแดงศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์จำคุกหนึ่งปีศาลฎีกาจำคุกตลอดชีวิตก็มีให้เห็นแล้ว โดยหลักกฎหมายแปดแกนนำควรได้สิทธิประกันตัวเพราะรัฐธรรมนูญถือเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าคดีถึงที่สุดแต่สี่แกนนำม็อบราษฎรก็ควรได้ประกันตัวเช่นกันนั่นศาลชั้นต้นยังไม่พิพากษาเลยด้วยซ้ำการอ้างเหตุผลว่าจะไปทำผิดอีกเท่ากับตัดสินล่วงหน้าว่าการกระทำนั้นเป็นความผิด ไม่ว่าจะเห็นด้วยกับม็อบหรือไม่ประชาชนทั่วไปก็เห็นประจักษ์ว่าม็อบราษฎรไม่ได้สร้างความเสียหายร้ายแรงอย่างกปปส.แต่กลับโดนคดีหนักกว่าหลายเท่าอาจติดคุกเป็นพันปี ในหลักการประชาธิปไตยก็ไม่เห็นด้วยกับการที่รัฐมนตรีแค่โดนศาลชั้นต้นตัดสินจำคุกต้องตกเก้าอี้ทันทีหรือแค่สสถูกคุมขังก็อาจหลุด จากความเป็นผู้แทนของประชาชนที่เลือกตั้งมา รวมทั้งไม่เห็นด้วยกับโทษตัดสิทธิ์เลือกตั้งทุกกรณีเพราะสิทธิเลือกตั้งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของความเป็นประชาชนเหมือนสิทธิในชีวิตทรัพย์สิน กระนั้นก็รู้สึกสมควรแล้วเพราะพวกเขาขัดขวางเลือกตั้งตัวเองไม่อยากเลือกตั้งแล้วยังไปทำลายการใช้สิทธิ์ใช้อำนาจอธิปไตยของประชาชนทั้งประเทศขณะที่ตำแหน่งรัฐมนตรีก็ถูกมองว่ารัฐประหารสืบทอดอำนาจต่างตอบแทนที่ชวนหัวรอกขบขันคือ กลไกรัฐธรรมนูญมีชัยเขียนไว้ป้องกันฝ่ายตรงข้ามเป็นรัฐบาลแต่กลับมาโดนกันเองที่ชวนหัวกว่านั้นคือหลังคำพิพากษาที่รัฐมนตรีกปปส.ตกเก้าอี้กลับไม่มีผลให้รัฐบาลสะดุ้งสะเทือนเหมือนรือนั่งร้านแล้วได้โควต้ามาแบ่งกันด้วยซ้ำไปกปปส.เป็นนั่งร้านให้รัฐประหารมาตั้งแต่แรกพอสืบทอดอำนาจก็อาศัยนักการเมืองอุปถัมภ์กวาดต้อนมาจากอดีตเพื่อไทยไทยรักไทยนักการเมืองที่คนชั้นกลางเคยยี้ผ่านไปสองปีกลายเป็นฐานอำนาจที่แน่นหนากว่าอดีตกปปส.ด้วยซ้ำไป ไหนล่ะปฏิรูปก่อนเลือกตั้งไหนล่ะเลือกผู้ว่าราชการจังหวัดสลิ่มนกหวีดกลับดีอกดีใจที่พวก ทอนแพ้บ้านใหญ่ควันหลงอภิปรายไม่ไว้วางใจกลายเป็นเรื่องตลกขบขันสลิ่มนกหวีดแม้จะอึ้งกับข้อมูลหลักฐานฝ่ายค้านก็ยังไม่วายเถียงแทนมีเงินซื้อตำแหน่งแล้วจะเป็นไรไป รัฐบาลไหนก็ทำกันนี่หรือคนชั้นกลางระดับบนคนมั่งมีที่แห่ออกมาต้านโกงท้ายที่สุดก็ยอมรับว่าหนีไม่พ้นขอแค่ประยุทธ์เป็นผู้นำ ขอแค่เอาชนะ ทักษิณธนาธรได้ พวกเสื้อแดง พวกติ่งส้มม็อบราษฎร ก็โหนอำนาจอย่างไม่คำนึง ทำลายพลังประชาธิปไตย ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะไปเข้าวัดทำบุญ บริจาคสมทบทุนเพื่อส่วนรวม นั่นคือสลิ่ม อุดมการณ์หรือการเสียสละของกปปส.ต่อให้บางคนเชื่อว่าจริง เอาเข้าจริงจึงไร้ค่า ไม่ได้นำพาสังคมไปสู่อุดมการณ์ที่เพ้อฝัน มีแต่ถอยหลัง ซ้ำยังชวนหัวร่อ เย้ยหยัน เมื่อเอามาอ้างตอนศาลตัดสินจำคุก ขัดขวางเลือกตั้ง จนเกิดรัฐประหารมีโทษจำคุก แต่รัฐประหารลอยนวล เพราะนิรโทษกรรมตัวเองแล้วซ้ำยังสืบทอดอำนาจ อย่างสุขสำราญ ถีบนั่งร้านกปปส.ทิ้ง แม้ยังมีอาจารย์อเนก นั่งหัวโด่ไว้ส่งยานอวกาศ มวลชนกปปส.ไม่ได้อะไรเลย นอกจากบรรลุความเกลียดชัง ไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ ไม่บรรลุผลทางอุดมการณ์ที่อวดอ้างจะปฏิรูป นอกจากนำประเทศถอยหลังไปอยู่ใต้จารีตสุดโต่ง แม้แต่ที่มุ่งทำลายฝ่ายตรงข้ามก็กลายเป็นเห็น ลูกหลานตัวเองชูสามนิ้ว เสาศีลธรรมที่หวังยึดเหนี่ยวก็สวนทางตกต่ำ แต่เอาเถอะรู้กัน ที่พยายามอ้างอะไรต่างๆก็เพื่อให้รอดคุกเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสดและไบรท์ทีวี ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ